ค่ะ สวัสดีตอนกลางวันวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ พ่อนอนหลับ <laughs> พ่อไม่ได้หลับ เหมือนจะหลับ <laughs> แต่ไม่ได้หลับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อจะทานข้าวกลางวันแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะปลุกพ่อมาทานข้าวกลางวัน พ่ออยู่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อจะทานข้าว ไก่โจ๊กไก่จ้อปั่น แล้วก็ไข่นะคะ <laughs> พ่อใส่เอี้ยมรอแล้ว พ่อใส่เอี้ยมเลย ใส่เอี้ยมไม่พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องพาพ่อขึ้นก่อน ให้พ่อนั่งก่อน โอ้ พ่อจ๋ากินข้าวนะ พ่อจะทานข้าวกลางวันนะคะ พ่อจ๋ากินข้าวกลางวันนะ เฮ้ยมีผ้าอีกผืนนึงอยู่ตรงไหนเนี่ย ข้าวพ่อขึ้นพ่อจ๋า พ่อจ๋า กินข้าวนะ เดี๋ยวพ่อจะกินข้าวกลางวัน โอ้ โอ้ตัวเบาๆเลยตัวเบาตัวเบาตัวเบา อืม อืม พ่อจะทานข้าวนะคะ พี่เอ๋ ว่ะ ไหนลืมตาหน่อย กินข้าวกลางวัน อืม กินข้าวกลางวันนะ มาแล้วข้าวพ่อ <laughs> อืม เดี๋ยวพ่อจะทานข้าวนะคะ พ่อจ๋ากินน้ำก่อนนะ พ่อจ๋า กินน้ำก่อนนะ พ่อจ๋าตื่นป่ะเนี่ย <laughs> กินน้ำก่อนนะ นะ นะ โอเคนะ ใส่น้ำละเอาน้ำใส่ละ จะป้อนแล้วนะ จะป้อนแล้วนะ คนเก่งนะ มันถ่าย YouTube ด้วย มีคนดูด้วย ป้อนแล้วนะอ่ะ อืม อ่ะอ่ะ อืม ก็กินข้าวค่ะ ข้าวกลางวันนะคะ อ่ะยุ้ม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  อืม ข้าวไก่จ้อ ข้าวไก่จ้อปั่น อืม เก่งมากเลย คุณตาเก่งมากเลย ทานข้าวเยอะๆนะคะ คุณตา อืม คุณตาทานข้าวเยอะๆนะคะ คุณตาทานข้าวค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะ คุณตาทานข้าวกับไก่จ้อปั่น อ่ะยุ้มยุ้มลงไปยุ้มลงไป ยุ้มลงไป อ๋อเก่ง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  อืมเก่งมาก อ่ะอ่ำยำยำยำ คุณตาทานข้าวนะคะ โอ้โห มีแต่คนชมคุณตา ขอให้คุณตาแข็งแรงนะคะ อ่ำยำยำ เก่งมาก อร่อย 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 คุณตาทานข้าวอร่อย อืม อืม อืมยำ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  อร่อยจังเลย ครึ่งชามละ ครึ่งชามละ โอ้ เก่งเก่ง อืม ครึ่งชามแล้วเก่งมากเลย อืม <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะ <laughs> คุณตาทานข้าวกลางวันนะคะ อืม อืม เก่งมาก เก่งมาก อู้ครึ่งชามแล้ว ครึ่งชามแล้ว ย้ำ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 อืม อืมเก่งเก่งเก่ง อืมคุณตาทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะ คุณตาทั้งหล่อทั้งเก่งเลย อ๋อเก่งเก่งเก่งอ้าวอืม อืม ย้ำย้ำกลืนกลืน โอ้ คำใหญ่ คำใหญ่สองคำเลย อืม กลืนกลืนกลืน <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะ อืมอืม อ่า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  อ้าวอ้าว ใจเย็นใจเย็น อืม อ้าว ตาทานข้าวกลางวันค่ะ คุณตาเก่งจัง อ้าวอ้าวอ้าว น้ำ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  น้ำน้ำน้ำมาละน้ำมาละ อืม อืมเก่งเก่งเก่ง อ่า หากินต่ออู้จะหมดแล้วโอ้โห ขอดถ้วยเลยเนี่ย อืม อืมค่อยๆกิน อ่ะยมยมยม อืม โอ้โอ้โอ้มีคนเลยด้วย โอ้เลยทักกับเธอนะ คุณตาคนหล่อทานข้าว อืมอืมอ่า อืม เมื่อกี้ยายมายืนดูด้วย ยายมายืนดู โอ้เก่งจัง ของอร่อย ของอร่อยของอร่อย ของอร่อย อืม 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 อุ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว คุณตาทานข้าวขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ อืมอ่ะกินกินกินอู้จะหมด อ่า <laughs> จะหมดชามแล้วอ่า อืม โอ้ยเก่งอ่ะจะหมดชามแล้วขูดถ้วยเลยเนี่ยอ่ากลืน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 อ่า เออมีแต่คนชม มีแต่คนชมคุณตาอ่ะค่อยๆกลืนเดี๋ยวสำลัก เดี๋ยวสำลักค่อยๆกลืน อ่า ยุ้ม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  สำลักสำลักสำลักใจเย็นใจเย็นจะหมดชามแล้วอู้ อู้ ขูดช้อนเอ้ยเหลือสองช้อนสองช้อนสองช้อน สองช้อน เอาปะสองช้อนสองช้อนเอาปะ สองช้อนเอาปะ สองช้อนสองช้อน สองช้อนสองช้อน โอ้เก่ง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  เก่งจังเลย คุณตาเก่งจัง อ่ะหมดละหมดละโอเคโอเคหมดโบเบ๊ <laughs> เก่ง อืม อืม คืนยังคืนยัง อืม โอเค อ่ะกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ น้ำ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  อ่ะน้ำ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  อ่ะน้ำน้ำน้ำ อ่ะน้ำน้ำ กลืนกลืนกลืนโอเคกลืนกลืน กลืนน้ำอืม คุณตาเก่งจัง น้ำน้ำน้ำ โอเคโอเคโอเคเก่ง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  อืม เป็นไง โอเคนะโอเคนะ คุณตาเก่งมากเลยทานข้าวหมดชามเลย โอ้โห เก่งเก่งเก่ง เก่งเนาะ เก่งโอ้ โอ้โอ้ โอ้ เออเออ เออ เออ โอ้กินข้าวหมดชามเลยเก่งมากๆ อืม โอ้ ตาเก่งจัง ตาเก่งจัง อืม ตาเก่งนะ โอ้ คุณตาเก่งมาก โอ้ กินข้าวหมดเลย อ่า โอเค อืม สวัสดีค่ะ คุณตาทานข้าวเฮ้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ อืมอืมอืม สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่ อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลน์ค่ะ